อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ วันนี้ข่าวแรกครับขอเริ่มกันที่เรื่องของมาคัส แรดฟอร์ดซึ่งผมจะพามาดูคอมเมนต์จากเหล่ากูรูหลายๆท่านนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงมาคัส แรดฟอร์ดกับผลงานระยะหลังนะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บวกกับผลงานในเกม UCL กับแอตเลติโกมาดริดเมื่อคืนวานที่ผ่านมาซึ่งหลายคนนะครับก็พูดไปในทำนองเดียวกันว่าแรดฟอร์ดนะควรจะเลิกเล่นท่ายากได้แล้วและทำงานขั้นเบสิกให้ดีที่สุดซะก่อน ยิ่งในวันที่แอนโทนี เอลังกาอีกหนึ่งผลผลิตจากสโมสรกำลังฉายแววแล้วก็เริ่มเป็นขวัญใจของแฟนบอลคนใหม่ทว่าผลผลิตของสโมสรที่เคยเป็นความภาคภูมิใจของเหล่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือมาคัส แรดฟอร์ดกลับต้องเผชิญกับภาวะฟอร์มตกอย่างแรงในซีซั่นนี้ครับโดยเราจะมาเริ่มกันที่คอมเมนต์จากตำนานสโมสรกันก่อนนะครับก็คือริโอ เฟอร์ดินานด์โดยเฟอร์ดินานด์นะครับได้พูดถึงแรดฟอร์ดว่าผมไม่ได้ใช้เวลากับมาคัสมากนักแต่ผมมองว่าเขาจะมีโอกาสได้นั่งดูผลงานของตัวเองในระยะหลังบ้างนะเรื่องแท็กติกก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องความจริงจังในเกมคุณต้องทำให้คู่แข่งเจองานที่ยากด้วยอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเล่นปีกซ้ายคุณก็ต้องทำให้มั่นใจว่าแบ็คขวาของคู่แข่งเดินออกจากสนามในสภาพที่เหงื่อท่วมตัวไม่ว่าเกมนั้นจะมีเวทมนต์เกิดขึ้นจากคุณหรือไม่ก็ตามแต่คุณต้องทำให้คู่แข่งนะต้องเจองานหนักจากคุณอยู่ตลอดมาคัส แรดฟอร์ดเองก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนสัตว์ป่าอยู่แล้วนะลองกลับสู่เบสิกบ้างดูไหมล่ะและทำเรื่องเบสิกเหล่านั้นให้ดีที่สุดซะก่อน เรามาต่อที่คอมเมนต์กับอีกหนึ่งตำนานของสโมสรก็คือพอล สโคกันบ้างครับโดยสโคนะครับได้กล่าวถึงแรดฟอร์ดว่า ผมมองว่าเขาคิดเยอะเกินไปนะเขาพยายามทำในสิ่งที่ยากจนเกินไปทุกครั้งที่บอลไปถึงเขาเขาจะพยายามทำในสิ่งที่ราวกับมีเวทมนต์อยู่ตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วนั่นอาจจะเป็นทางเลือกที่แย่ที่สุดสำหรับเขาแล้วล่ะเพราะที่เขาต้องทำก็คือพยายามมีสมาธิกับเกมและก็เล่นให้ง่ายที่สุดก็พอ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของเจมี่ คาร์ราเกอร์กูรูจากทางช่อง Sky Sport กันบ้างนะครับโดยคาร์ราเกอร์ได้กล่าวถึงแรดฟอร์ดว่า ผมก็แปลกใจนะว่าเขามักจะถูกใส่ชื่อเป็นตัวจริงอยู่เสมอแม้ในตอนที่นักเตะในทีมฟิตสมบูรณ์ทุกคนก็ตามแมนยูไนเต็ดก็จะหาตำแหน่งให้เขาลงเล่นจนได้นั่นแหละทั้งที่เขาก็ไม่เหมาะที่จะเล่นด้านขวาหรอกนะไม่เหมาะสักนิดเลยล่ะเขาจะต้องเล่นทางซ้ายเท่านั้นหรือไม่ก็ตรงกลางสนามเท่านั้นแหละเราทุกคนกำลังเฝ้ารอให้แรดฟอร์ดก้าวกระโดดขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่จะเป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดหรือเป็นคนที่พาแมนยูไนเต็ดไล่ล่าแชมป์แต่เขาก็ยังไปไม่ถึงตรงจุดนั้นและด้วยวัยของเขาตอนนี้เขาต้องเป็นอะไรที่ดีกว่าแรดฟอร์ดคนเดิมเมื่อหลายปีก่อนแล้วล่ะ เรามาดูที่คอมเมนต์สุดท้ายนะครับกับคอมเมนต์ของไมเคิลโอเว่นกันบ้างครับโดยโอเว่นนะครับได้กล่าวถึงแรดฟอร์ดว่า มีบางเรื่องที่คุณทำได้และมันก็จะทำให้คุณน่ะได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลในสนามด้วย ไม่ว่าคุณจะทำมันได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ตาม นั่นก็คือการทำงานให้หนักที่สุด มันช่วยให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะ และความมั่นใจของคุณน่ะก็จะค่อยๆกลับมาเอง ผมคิดว่าเขาต้องกลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และจำไว้ว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเวทมนต์อยู่ตลอด คุณก็สามารถมีผลต่อเกมได้อย่างแน่นอน เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของราฟ รังนิกที่ได้ออกมากล่าวชื่นชมแอนโทนี อิลังกาหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองในเกมกับแอตเลติโกมาดริดและก็เป็นผู้ยิงประตูตีเสมอให้กับแมนยูไนเต็ดรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในเกมที่ว่านตาได้สำเร็จโดยราฟ รังนิกนะครับได้กล่าวถึงแอนโทนี อิลังกากับทาง BT Sport ว่า สำหรับแอนโทนี อิลังกาไม่มีคำอธิบายสถานการณ์ของเขาได้มากกว่า ความฝันของเขานะได้กลายเป็นจริงแล้ว และมันก็อีกแล้วนะ ขอแสดงความยินดีกับดาวรุ่งคนนี้จากใจของผมเลยล่ะ ผมยอมรับว่าผมมีความสุขนะเมื่อได้เห็นเขาลงไปวาดลวดลายในสนาม และผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนก็คงจะคิดแบบผมนี่แหละ หวังว่าความสำเร็จต่างๆที่เอลังกากำลังได้รับจากทีมชุดใหญ่ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่านักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของเราใช้เป็นแบบอย่างได้ นอกจากนี้ครับรังนิกก็ยังได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมที่ 2 ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเขามั่นใจครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเป็นผู้ชนะและผ่านเข้ารอบได้สำเร็จโดยรังนิกนะครับได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ด้วยความที่แมนยูไนเต็ดพลิกสถานการณ์กลับมาเหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนในช่วงครึ่งหลัง ผมอยากให้เด็กๆของผมนะจดจำช่วงเวลา 45 นาทีนั้นเอาไว้ให้ดีที่สุด และก็นำมันมาแสดงต่อหน้าแฟนบอลของเราที่โอลด์ทราฟฟอร์ดกว่า 75,000 คนในสนาม และผมมั่นใจว่าความมั่นใจเหล่านั้นจะทำให้เราผ่านอุปสรรคและเข้ารอบต่อไปได้ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทวิเคราะห์ของอดีตยอดกัปตันทีมของเราก็คือรอยคีน โดยทางรอยคีนนะครับได้ออกมาแนะนำให้แมนยูไนเต็ดทุ่มกับการดึงกุนซือเก่งๆเข้ามาคุมทัพบ้าง เหมือนตอนซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพ พร้อมกับแนะนำนะครับดิเอโก้ ซิเมโอเน่น่าจะเป็นกุนซือที่เหมาะสมกับแมนยูไนเต็ดด้วยครับโดยรอยคีนได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า สำหรับแมนยูไนเต็ดแล้วพวกเขาจำเป็นต้องดึงกุนซือที่ต้องการเข้ามาสู่ทีมให้ได้ ต้องพยายามคว้าผู้จัดการทีมที่คิดว่าถูกต้องเข้ามาสู่สโมสร ผมคิดว่าหากคุณต้องการผู้จัดการทีมสักคน มันก็เหมือนกับตอนที่คุณต้องการนักเตะสักคนเข้ามาเสริมทีมนั่นแหละ คุณต้องดึงมาร่วมทีมให้ได้ คุณต้องไม่มีข้ออ้างด้วยซ้ำว่าเขาไม่ว่างเพราะยังเหลือสัญญาอีก 2 ปี คุณจ่ายเพื่อนักเตะได้ ดังนั้นทำไมคุณจะจ่ายเพื่อผู้จัดการทีมสักคนไม่ได้ล่ะ ผมไม่แคร์หรอกนะว่าใครจะมีสัญญากับสโมสรอื่น หรือว่าสโมสรเหล่านั้นไม่อยากจะปล่อยตัว หากคุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดแล้ว คุณต้องดึงตัวเขามาคุมทัพให้ได้ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะ บางทีเดียโก้ ซิเมโอเน่น่าจะเป็นคนนั้น เขามีบุคลิกที่เหมาะสมกับแมนยูไนเต็ดมากจริงๆ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับแอตเลติโกมาดริด บางทีช่วงเวลาของเขากับที่นั่นใกล้จะหมดแล้วล่ะ ดังนั้นการไปดึงตัวซิเมโอเน่มาคุมทัพมันคงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร เขามีผลงานที่ดีเลยนะ เขาไม่มีปัญหากับนักเตะ บางทีคนอย่างเขานะก็น่าจะเหมาะกับแมนยูไนเต็ดด้วย หากผู้จัดการทีมไม่ใช่คนที่เหมาะสม เรื่องอื่นๆก็จะพังตามลงไปด้วย เหมือนที่แมนยูไนเต็ดเป็นมาตลอดช่วงหลายปีนี้แหละ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับภาพหลุดชุดแข่งที่ 3 ของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นหน้า หรือว่าซีซั่น 2022-23 นะครับ ที่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดนะไม่ปลื้มกันอย่างแรงเลยครับ ทั้งออกมาบ่นว่าเสื้อตัวนี้นะเหมือนกับเสื้อนายทวารของทีมในซีซั่นนี้ บางคนก็บ่นนะครับว่าทาง Adidas นะแค่ก๊อปปี้เสื้อนายทวารของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ แล้วก็เอามาใช้เป็นเสื้อแข่งของทีมในซีซั่นหน้าก็เท่านั้น และก็มีบางคอมเมนต์นะครับออกมาบอกว่าถ้าชุดแข่งออกมาเป็นแบบนี้จริง ก็คงจะไม่ซื้ออย่างแน่นอนครับในซีซั่นหน้า นอกจากนี้ครับบางคนก็บอกว่าทาง Adidas นะไม่ได้สนใจทีมใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดเลยในการออกแบบชุดแข่งครับ อย่างไรก็ตามครับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าถูกใจกันบ้างหรือเปล่า กับชุดแข่งที่ 3 ในซีซั่นหน้าที่หลุดออกมาจากทาง Footy Headline นะครับ เรามาที่ข่าวสุดท้ายครับกับเรื่องของเดแคลนไรซ์กันบ้าง วันนี้มีรายงานจากทางเดอะไทม์สื่ออังกฤษนะครับได้ออกมาระบุว่าทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับได้ตั้งค่าตัวเดแคลนไรซ์ใหม่เพิ่มจาก 100 ล้านปอนด์เป็น 120 ล้านปอนด์แล้วครับ โดยมีแมนยูไนเต็ดและก็เชลซีนะครับที่แสดงความสนใจนักเตะอยู่ในตอนนี้ โดยสัญญาของไรซ์นะครับเหลืออีก 2 ปี แล้วก็มีออปชั่นขยายอีก 1 ปี ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดจะจริงจังแค่ไหนครับกับการดึงตัวเดแคลนไรซ์มาร่วมทัพ โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอค่าตัวที่สูงมากขนาดนี้ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม